อัปเดตข่าวสารวงการเกมรายวันกับ GameMonday ครับ หนึ่งในเกมน่าจับตามองจากค่ายยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลีครับ Kakao Games นะครับได้เปิดตัวเกมใหม่ที่ชื่อว่า Goddess Order นะครับเป็นเกมในเวอร์ชัน Global ที่กำลังจะเปิดให้บริการวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับรองรับในระบบ Android และ iOS ซึ่งเกมเนี่ยจะนำเสนอรูปแบบ Action Real Time นะครับที่ใช้สกิลคอมโบของตัวละครที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปเนาะยังไงแล้วผู้เล่นเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับเกมแนวสไตล์ RPG แบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นการนำเสนอรูปแบบมุมมอง 2D นั่นเองครับมาเล่าเรื่องใหม่ในรูปแบบใหม่ที่บอกเลยว่าภาพสวยกราฟิกเนียนตามากๆนะครับตัวผู้พัฒนาเกมนี้ครับเคยฝากผลงานไว้แล้วอย่าง La Paz M และ Grand Chase นะครับเป็นอดีต 2 เกมดังครับที่บอกเลยว่าน่าจะคุ้นเคยกันเป็นดีสำหรับเกมเมอร์ที่เล่นเกมอย่างมาอย่างยาวนานเนาะพื้นฐานก็ยังเป็นเกมแนว Action RPG ปกตินะครับแต่มีการปรับระบบให้ลื่นไหลกว่าเดิมนะครับเข้าแบบแพลตฟอร์มมือถือ ผู้เล่นได้ออกไปผจญภัยกับเหล่า Goddess นะครับเป็นอัศวินที่มีให้เลือกตัวละครหลากหลายมากมายในการสะสมนะครับแล้วก็ตัวละครในเกมนี้ถูกเรียกว่า Goddess ตัวเกมเนี่ยนำเสนอในโลกแฟนตาซีที่มีกราฟิกค่อนข้างสวยงามแต่เป็นรูปแบบพิกเซลนะอาจจะตอบโจทย์ในบางกลุ่มแต่ผมบอกเลยว่าภาพรวมของเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับด้วยการที่เป็นผลงานจากค่าย Kakao Games นะเป็นหนึ่งเกมมีหนึ่งค่ายฟอร์มยักษ์จากประเทศเกาหลีที่ฝากผลงานไว้มากมายยังไงก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งตอนเกมเปิดให้บริการแล้วกันนะฮะ
Goddess Order.